สวัสดีครับ วันนี้พามาแนะนำนะครับผม การลบนะครับความจำของเรานะครับโอ้โทรศัพท์เราเนี่ยใช้งานมาหลายเดือนนะครับ หลายปีใช่นะครับ บางทีการลบแอปต่างๆนะครับก็ยังช่วยไม่ได้นะ เดี๋ยววันนี้นะครับต้องมาทำตามผมนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะครับผมความจำของเราจะกลับคืนมาเหมือนเดิมเลยนะฮะขั้นตอนแรกนะครับ เลื่อนไปหา Play Store นะครับ เมื่อพบ Play Store แล้วนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับนะฮะหลังจากนั้นเรามาหาที่หน้ารูปโปรไฟล์ของเรานะครับของเพื่อนแต่ละคนจะมีหน้ารูปโปรไฟล์เราอยู่นะครับผม กดไปที่หน้ารูปโปรไฟล์เราครับ แล้วมาที่คำว่าจัดการแอปและอุปกรณ์นะครับ เข้าไปเลยครับ หลังจากนี้กดไปที่จัดการนะครับผมนะครับ การจัดการตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ คราวนี้เราจะมาเจอนะครับคำว่าอุปกรณ์นี้นะฮะนี่นะฮะแต่เราไม่ใช้นะครับ อุปกรณ์นี้ก็คือตัวแอปข้างล่างก็คือเป็นแอปที่เราติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ ที่ใช้งานอยู่ประจำนะครับผม ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ เราก็กดไปที่อุปกรณ์นี้นะครับ แล้วมาดูตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี่เลยคำว่าไม่ได้ติดตั้งนะฮะกดเข้าไปเลยครับ นี่แหละครับ เราก็จะพบเจอแอปต่างๆของเรานะครับ ที่เคยโหลดทิ้งไว้นานมากเลยนะครับผมแคสเคิร์ดอะไรก็ยังเต็มอยู่เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นวิธีการจัดการตรงนี้ก็คือนะครับ ติ๊กไอ้พวกนี้ให้หมดเลยครับผม เพราะแอปพวกนี้ไม่ได้อยู่ในเครื่องเรานะครับผมแต่ยังฝังอยู่นะฮะยังฝังอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องการลบนะครับ ความจำของมันเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับ เลือกหมดเลยครับ แอปเก่าแอปนานไม่ได้ใช้แล้ว นานมากๆครับผมบางทีก็โหลดเล่นแอปกงแอปเกมนะครับผมหลายคนก็น่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับผมนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากนั้นเราก็มาดูตรงนี้นะครับ เห็นถังขยะไหมครับตัวลูกศรชี้ไปนะครับผมกดลบเลยครับ แล้วเขาก็จะถามมาแล้วครับผมนำแอปที่เลือกออกใช่ไหมแอปที่นำออกแล้วจะไม่ปรากฏที่นี่ แต่จะติดตั้งใหม่ได้จาก Play Store เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ได้ใช้นะครับผมนำออกเลยครับ เรียบร้อยนะครับผมนำออกแล้วนะครับ 20 แอป เท่านี้นะครับ เท่านี้นะครับผม โทรศัพท์ของเราก็จะกลับมามีความจำเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็จะลื่นไหลปกตินะครับผม ลองไปทำดูนะครับ วิธีการนี้นะครับ กดออกเลยครับผม เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับผม